สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาเจอกันคอนเทนต์เฮฮาตามภาษาของพวกเรานะครับแหมกวนมึนนะตัวยงแล้วก็แอดมึนนะครับ <laughs> โอ้ยน้ำตากูจะไหลก็เป็นประเด็นอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแหมสำหรับใครล่ะครับน้อง บี ทู เย็นนะครับหรือน้องตู้เย็นหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำอ่ะบางคนงงเฮ้ยแอดมันไม่มีวอลเลย์บอลแล้วนะแล้วทำไมนะเอาไอ้น้องตู้เย็นมาอ๋อตอนนี้นะครับเผอิญ <laughs> โอ้ยน้ำตาจุบังเอิญนะครับแหมมันมีกล้องนะครับแหมไปตั้งไว้นะครับเขาก็สงสัยแหละครับไม่รู้ว่าใครนะครับเป็นผู้ไปตั้งนะครับตั้งใจไปจับผิดหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นคนเวียดนามด้วยกันเอง <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลเขาไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับเขาก็ไม่ไว้ใจว่าเอ๊ะไอเนี่ยสรุปมันยังไงนะไอที่คนเวียดนามเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆชาวอาเซียนเนี่ยและคนไทยส่วนใหญ่ก็สงสัยมากนะครับเพราะว่าบุคลิกนะและหน้าตาแล้วก็ท่าทางอันของน้องตู้เย็นเนี่ยนะครับเพื่อนอ่ะพูดเป็นภาษาเวียดนามรู้สึกว่ามันจะพูดแบบว่าบีทเวนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแอดก็ถ้าออกภาษาเวียดนามไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีมันเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลนะครับว่าบุคลิกนะครับของน้อง บี ทู เย็นนะครับหรือน้องตู้เย็นนี่นะครับว่าทำไมทำไมนะมันกระตุ้งกระติ้งไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะครับ <laughs> โอ้แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่ผิดแปลกนะครับแหมฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยปีดผิดแปลกพิสดารนะครับเพื่อนอ่ะคราวนี้ก็เล็งเลยครับนั่งเล็งตอนนั้นนะครับตอนที่มันยังมีวอลเลย์บอลนะครับที่ซีเกมที่เขมรนะครับแหมเขาเรียกไอซีโกงนั่นแหละครับ <laughs> โอ้ยแม่แอดลืมได้ยังไงแบบต้องขออภัยด้วยนะครับไอซีโกงรอบนั้นนะครับแอดก็นั่งเพ่งดูเอ๊ะมันตรงห้อยเมื่อไหร่หรือเปล่านะแสดงว่ารอบที่แล้วเนี่ยแหมน้องตู้เย็นเนี่ยเขาค่อนข้างระมัดระวังนะครับเลยเอาไปพาดข้างหลังได้อย่างมิดชิด <laughs> น้ำตากูจะไหลนะครับแหมบังเอิญนะรอบนี้นะครับเพื่อนๆน้องตู้เย็นนะครับอันเป็นที่เคารพรักของเพื่อนๆชาวไทยนะครับแหมค่อนข้างหลาหลวมนะครับเรื่องของเรื่องก็คือย่ามใจนั่นแหละ <laughs> โอ้ยพอมีคนนะครับแหมแอบไปสงสัยแล้วครับเขาก็เลยไปตั้งกล้องเอาไว้นะครับพอดีพอดีเลยนะครับที่น้องตู้เย็นเนี่ยนะครับจะได้ขึ้นนะครับขวดลูกวอลเลย์บอลนะครับให้สุดมือให้มันมันสนุกไปเลยนะครับบังเอิญนะครับเขาก็ไปตั้งถูกจุดนะแม้ไอ้คนตั้งเนี่ยบอกตรงๆนะครับเหมือนมันจะรู้ <laughs> ไอ้นี่เหมือนมันรู้ลายเลยนะครับแหมแสดงว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในเรียกว่าเหลี่ยมและมุมอย่างดีนะครับพอไปตั้งเป็นไงครับเพื่อนโอ้โหแอดดูตกใจเลยฮะ ไอ้งามไส้ไอ้นี่ใหญ่กว่าของกูอีก <laughs> น้ำตากูจะไหลนะแหมทั้งใหญ่ทั้งยาวนึกว่าบ้องข้าวหลามใครเอาไปห้อยไว้ข้างในนะครับเราต้องมองโลกในแง่ดีนะครับมันอาจจะเป็นประหลัดขิกก็ได้นะครับน้องตู้เย็นเนี่ยเขาอาจจะเป็นเหมือนน้องๆสาวๆชาวไทยนะครับเขาเรียกสายมูครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงนะครับแต่ละคนละคนนะครับแหมมีอะไรที่มันเลวระยำตำบอลและไอ้พวกเรานะครับคนดีๆนะครับไอ้กวนมืนตัวยงทั้งหลายแล้วก็ไอ้แอดหมื่นนะครับเนี่ยคนดีๆของโลกและของชาตินะครับต้องมารับรู้ไอ้เรื่องเลวทรามของไอ้คนพวกนี้ <laughs> โอ้ไอ้โลดตาปอน โอ้ยแม่ลำพังนะครับแค่ไอ้น้องนักเรียนเนี่ยแม่ไม่ใส่แค่ชุดนักเรียนอยู่คนเดียวเนี่ยวุ่นวายกันทั้งประเทศนะครับโหเป็นไวรัลนะครับเปิด TikTok ก็เจอนะครับแหมเปิดช่อง YouTube ก็เจอไม่รู้จะหนีไปทางไหน โอ้ยอ่ะและทำไมล่ะครับคนเวียดนามนะครับที่เขาอยู่ดีๆจริงๆเนี่ยแหมเขารักใคร่น้องตู้เย็นมากเลยนะครับเพราะอะไรล่ะครับโอ้โห นางเนี่ยมีร่างกายที่สูงนะครับแล้วก็มีพละกำลังที่มหาศาลนะครับในลูกตบแต่ละครั้งของนางเนี่ยนะครับคนเวียดนามส่วนใหญ่นะครับเขาก็เลยมุ่งหวังนะครับว่าให้นางเนี่ยแหมเป็นเขาเรียกเป็นหัวหน้าทัพแหละครับนำทัพนะครับแหมพาทีมชาติเวียดนามเนี่ยไปให้ถึงฝั่งนะครับแต่ว่าทำไมรู้ไหมครับนางกลับปฏิเสธ โอ้โหรายการที่เป็น international นะครับโอ้โหคราวนี้คนเวียดนามเขาก็เริ่มจับผิดเอ๊ะไอ้ที่เขาสงสัยระหวาดระแวงเนี่ยหรือว่าไอ้ที่เพื่อนๆชาวไทยเนี่ยแหมเขากดด่ากันเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่านะครับแหมเขาก็เลยพยายามนะครับกดดันนะครับทั้งสื่อมวลชนสื่อมวลชนเนี่ยอยากจะกดดันเนี่ยให้ตรวจสภาพเพศนะครับของน้องตู้เย็นนะครับ <laughs> มันก็เลยเกิดไวรัลนะครับในการแอบไปตั้งกล้องแน่นอนอันนี้แอดมึนสงสัยเองนะครับ <laughs> โอ้ยเพื่อนๆสงสัยเหมือนแอดไหมครับแอดจะคิดอย่างนี้แหละครับเพราะอะไรครับโอ้โหถ้าเขาเป็นผู้ชายจริงๆเนี่ยนะแล้วมีแนวโน้มด้วยนะแหมบอกตรงๆเลยนะครับมันน่าเกลียดนะครับแหมลงไปเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยและเด็กๆนะครับไปตบเด็กแข่งเด็กๆเนี่ยเด็กเขาสู้ไม่ได้หรอกเพราะแรงผู้ชายมันเยอะมันมหาศาล <laughs> โอ้ยและยิ่งโอ้โห ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งขึ้นเป็นลำอย่างเงี้ยแอดนี่ระแวงมากเลยนะครับหวาดกลัวนะครับว่าเอ๊ะน้องตู้เย็นเนี่ยนะเอ๊ะเขาห้อยประหลัดขีกอะไรนะทำไมของอาจารย์อะไรทำไมมันใหญ่และมันยาวและไอ้ประหลัดขีกเนี่ยทำไมต้องห้อยให้มันตรงพอดีนะกับไอ้ตรงอวัยวะเพศของตัวเอง <laughs> น้ำตากูจะร่วงปาโทประยุทธ์ <laughs> โอ้ยแหมประสาทจะเสียเลยนะครับเจออะไรแต่ละอย่างนะครับนี่นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของการนั่งเพ่งเลงกันนะครับแล้วบังเอิญแอดเนี่ยนะครับก็ไปชำเลืองมองนะครับเออมีคอมเมนต์นะครับแหมของสาวเวียดนามนะครับแหมและก็ตูดนะครับแหมหัวโปกแล้วก็กระเทยหัวปีในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหไปคอมเมนต์กันนะครับแอบไปคอมเมนต์แอดก็จะคัดสรรมาสักนี้สักหน่อยนะครับเอาเฉพาะคอมเมนต์ดีๆนะครับ <laughs> มาอ่านให้เพื่อนๆฟังอ่ะเราไปฟังคอมเมนต์แหมของสาวเวียดนามท่านหนึ่งนะครับถ้าจะยาวขนาดนี้ขอแบ่งให้สามีหนูหน่อย <laughs> น้ำตาจะไหลอันนี้คอมเมนต์ใช่ไหมครับเนี่ยโอ้ทำไมมันแปลได้อย่างนี้นะครับน้ำตากูจะร่วงนะเราไปฟังคอมเมนต์ที่สองกันนะครับกระเทยหัวโปกเข้ามาคอมเมนต์ครับโอ้โห แหมของในฝัน โอ้ยไอ้นี่อะไรผมไม่เข้าใจนะครับแอดงงมากเลยพอเข้าไปดูเอ๊ะนี่เขาน้องเขายังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะแม่แล้วเป็นเด็กไทยหัวเกรียนด้วยนะครับ <laughs> น้ำตากูจะไหลอ่ะเข้าใจทุกคนแหละครับแหมอ่ะแล้วไปต่อที่นะครับตุ๊ดหัวปลีนะครับ <laughs> โอ้แต่ละคนนะครับวันนี้เป็นตุ๊ดเท่านะครับแหมเห็นแล้วแหมน้ำลายจะไหล โหน้ำตากูจะร่วงปะโถพี่นกคิโอแหมแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับตอนนี้นะครับแหมกำลังเป็นลังเป็นที่เพ่งเล็งนะครับอ๋อแอดขึ้นมาคิดได้ครับเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอนอกเรื่องเออไอที่ว่าแอดบอกว่าเอ๊ะทำไมมันแปลได้คอมเมนต์แบบนี้นะครับหรือว่าคนเวียดนามคนนี้อาจจะอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วอาจจะพิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ยแล้วไปแปลเป็นภาษาเวียดนาม Google เนี่ยมันเลยอ่านออกมาได้ตรงตัวนะครับอันนี้น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าแอดมินเคยเห็นเอาเราไปต่อกันดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากถ้าอธิบายเยอะนะครับแหมแล้วเป็นไงล่ะครับเพื่อนตอนนี้นะครับกำลังถูกเพ่งเล็งเลยนะครับมันก็เลยได้ภาพแบบนี้นะครับออกมาโอ้โหตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลยนะครับที่เวียดนามแล้วครับไม่พอนะครับแหมอยู่ที่เวียดนามไม่พอลุกลามมาอยู่เมืองไทยเลย โอ้น้ำตากูจะไหลนะครับแหมแอดไปก็เลยสงสัยครับก็เลยไปนั่งส่องดูโอ้โหส่องตั้งนานแล้วครับเพื่อนคัดตั้งนานนะครับกว่าจะได้รูปที่มันตึงแล้วมันชัดเจนขนาดนี้นะครับเพื่อเอามาให้แหมกวนมึนตัวยงนะครับมันเป็นที่รักของแอร์เนี่ยได้ชมได้ดูกันนะครับว่าจริงหรือไม่นะครับเอ๊ะอะไรตุงๆห้อยๆใช่บ้องข้าวหลามอย่างที่แอดเข้าใจหรือเปล่า โอ้แม่ตู้เย็นเล่นกูแล้วน้ำตาจะร่วงนะครับถ้าจะใหญ่และยาวขนาดนี้ไปเล่นหนัง เอ วี ได้เงินเยอะกว่าอีก ไปร้องเพลงดีกว่าเจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาโท ไอโลตาโป